สวัสดีครับผมวันนี้ไวกิ้งจาก WY นะครับแล้วก็
ครับผมจำชาวบ้านนะครับจากเวเลอร์ทัติคอลครับ
ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่33รังสิตนะครับผมมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ทำอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกัน
สวัสดีครับพี่น้องชาวทหารทุกคนวันนี้เรามาที่วรชไลฟ์นะครับ
กวยช่องกู นะครับสวัสดีครับก็อันนี้เป็นคลิปเปิดของจริงนะครับเมื่อกี้ที่ พวกเราชาวคามไม่อยู่เพราะว่าเห็นไปแตะหญ้าล็อกข้างๆมาเห็นเขามี พอดีพี่อยู่ไม่ว่างฮะก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ไลท์มา
สวัสดีครับ Howdy ครับผมวรชไลฟ์นะครับเป็นเพจเบียวทหารเพื่อการเบียวทหารนะครับโดยเบียวทหารนะครับผมพูดงี้เพราะว่าผมเป็น schizophrenia ครับชอบพูดซ้ำ ก็ความจริงเลย
วันนี้มาตีมเลย
วันนี้มาในธีม คาวบอยเกย์เซ็ก
เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่นนะ
โปรโมทความหลากหลายทางเพศของประเทศไทย หนึ่งก็คือหนังคาวบอยเกย์เซ็กที่ดังมากและเพลงของปีเตอร์กริฟฟิธที่ติด บิลบอร์ด ตัดออกแน่เฮียชุกกูรู้เลยเนี่ย
ต้องตัดออกวะไม่ต้องตัดออก
ก็กลับมาอีกครั้งกับมลชไลฟ์วันนี้นะครับผม
โอเคอันนี้ เปิดจริงๆแล้วนะครับอันนี้เป็นเปิดจริงๆแล้วนะครับหลังจาก ผู้กำกับเราด่าแล้วนะฮะก็ขอเปิดจริงๆครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่คามนะครับผมไม่พูดเยอะแล้วก็มาแนะนำตัวกันเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้เราอยู่กับใครบ้างก็พี่ไวกิ้งแล้วก็พี่จ้ำครับ
ครับ ครับผม
พี่จำจากเวเลอร์ไทยคอลแล้วก็พี่ไวกิ้งจาก WI ครับผม
ครับแนะนำตัวครับพี่วิกกิ้งแนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไวกิ้งนะครับจากบริษัท
เร็วครับ
WMI นะครับอุตสาหกรรมผลิตอาวุธจำกัดครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อจำนะครับผมจากเวเลอร์ไทยคอลครับผม
ครับก็
ครับผม
ไอ้เชี่ยกูงงว่ะ
ผมว่า น่าจะทุกท่านที่รู้จักสองคนน่าจะมีคำถามที่สงสัยมานานนะครับคือไวกิ้งและจ้ำเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
แล้วทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์มีสัมพันธ์กันอย่างไร
อ่า
ไปตามฝอปอมา แฝดมือปราบ แฝดมือปราบได้ยินไหม
หน้าโครงหน้าสีผิวมาเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ
ครับก็เป็นความสัมพันธ์กันแบบป้ายยากันไปป้ายยากันมาครับเสียตังค์กันไปเสียตังค์กันมา
ใช่ครับ ไม่ได้มีพ่อแม่คนเดียวกันก็ยังงงอยู่ว่าทำไมสีเดียวกันหน้าเดียวกันฮะ
จริง
ก็
ไอ้นี่มืดจังเลยนะฮะ
อันนี้ก็ผมว่าเป็น fact ที่น่าสนใจนะอาจจะไม่ผมไม่รู้ว่าไอการป้ายยากันนี่นับเป็น toxic relationship หรือเปล่าแล้วก็
น่าจะเสียถูก
น่าสนใจเหมือนกันนะ
แต่จะพูดแบบ raw accurate นะครับผมความจริงแล้วรัฐบาลไทยมีโครงการ dummy plug ออกมานั่นก็คือเป็นทรงนี้นะครับไม่ได้เป็นไอดัมมี่เลแต่อย่างใดนะครับตัด
残酷な天使のように少年よ神話になれ。
โอเคเข้าเรื่องครับวันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้พี่ ไวกิ้งมาทำอะไรกันทำอะไรกันครับ
วันนี้จะมาเลยนะ มีคนบอกผมว่าเขาอยากเห็นว่าทุกทีว่ายิงปืนกันเนี่ย ทุกทีเรามี การซ้อมยังไงบ้าง เบื้องต้น แล้วก็เหมือนกับทุกที่มันยิงปืนกันใช้กระสุนกี่กล่อง แล้วก็ใช้กระสุนกี่กล่องในการ warm up อะไรแบบนี้ก็เลยวันนี้จะมาป้ายยา สมาชิกชาว KRAAM ทั้งหลายว่า นี่คือวิธีการเสียกระสุนอย่างมีสไตล์
นี
เออ่ นี่เลยพูดดี
ซึ่ง
เดี๋ยว
วันนี้ผมขอ spoil ไว้ก่อนนะครับว่าป้ายยาพวกผมไม่ได้เพราะว่าพวกกูจน
เพราะผมจนไงล่ะ
ให้ตายสิตอนนี้ไม่ทราบว่าทุกคนเอากระสุนกันมาคนละกี่ลังครับผม
โอ้ผมเอามาค่อนข้างเยอะผมเอามาประมาณ 4,000 นัดฮะเป็นกระสุนขนาด 0.2 ของยี่ห้ออะไรกาเดอร์ป่ะ
กาเดอร์ใช่ไหม
กาเดอร์ก็ยิงได้ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
ของผมก็ประมาณลังหนึ่งครับแต่ว่าไซส์ประมาณลังนกสก๊อตนะครับ
ให้ตายสิอ่ะยังไงดีวันนี้จะเริ่มเลยไหมหรือว่าไง
เริ่มเลยครับก่อนที่เมมมันจะ
เต็ม
หมดไปมากกว่านี้
แล้วเราจะมาดูว่าเราจะมา
ครับผมวันนี้เราก็จะมาเริ่มจากการตั้งเป้าอย่างง่ายก่อนก็คือวันนี้เราจะมายิงไอ้เคียนี่
ครับ
มาดูใกล้ๆก่อนนะ AKA ไอ้เนี่ยมันคือกระดาษซ่อมเป้าธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเรามาถมดำเล็กน้อยแล้วหลังจากนี้ไปเราใช้ไอ้นี่แหละเป็นจุดอ้างอิง ในการยิง warm up ต่อจากนี้พอดีว่าก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยเห็นว่า มีหลายคนพูดถึงเรื่อง budget กันว่าถ้าเกิดสมมติเรามีกระสุนแค่ลังเดียวเอ้ยขอโทษกระสุนแค่กล่องเดียว
แม่น
อ่ะแล้วรู้สึกว่าอยากจะฝึกให้มันเต็มประสิทธิภาพมันมีอะไรบ้างแต่พอดีอันเนี้ยยิ่งกว่าอีกบอกว่ากระสุน1กล่องไม่พอมันต้องมี1กล่องเอาไว้ warm 1กล่องเอาไว้ฝึกแล้วก็1กล่องไว้ content ด้วยก็เลยแบบว่าพอจะมีแบบแนะนำสัก15นัดแรกไหมก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะขอเอามาย่อยเหลือแค่15นัดแรกพอแต่ถ้าเกิดใคร budget ถึงความจริงมันมีแบบ1ลังอยู่เอ้ย1กล่องอยู่ถ้าอยากรู้ก็ติดตามได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก15นัดก่อนเนาะโอเค
ครับ
ครับ
อันนี้ผมโหลด15ใช่ไหมครับ เฮ้ยจ้ำเขาบอกให้โหลด15ปึงมือโหลดได้ป่ะ
โหลดได้13
อันนี้เข้าสู่ช่วงโคตรสาระนะครับเข้าประเด็นกันก็ วันนี้ที่จะมาแชร์กันจะเป็นเรื่องวิธีการ warm up ในกรณีที่ budget น้อยมีแค่กล่องเดียวแต่ว่าอันนี้เรามาย่อยอีกทีหนึ่งเราจะเหลือแค่15นัดแรกนะครับผมเอามาแชร์กันเอาไว้สำหรับใครที่อยากลองก็ลองเล่นกันดู โดยที่เราจะแบ่งนี้ก็คือ ใน15นัดเนี้ยเราจะใส่เต็ม magazine เลย15นัด นะครับผมสำหรับใครที่แบบอยาก warm up อันนี้ลองไปเล่นดู drill ที่1มีชื่อว่า Trigger Isolate Drill มันเป็น drill ที่เราจะโฟกัสการเดินไกลโดยเฉพาะฉะนั้นเราจะตัด ตัวแปรทุกสิ่งอย่าง เราจะไม่มีชักปืนจากซองไม่มีอะไรเลยคือเริ่มต้นด้วยการ ถ้าพร้อมยิงทันที เล็งที่เป้าตรงนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราเอากระดาษซ่อมเป้ามาแปะ ถมดำจากนั้นเป้าตัวนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะประมาณครึ่งนิ้วโดยประมาณไม่ถึง1นิ้ว นะครับระยะห่างก็จะเป็น3เมตรถึง7เมตรอันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่ส่วนตัวจะแนะนำ3เมตรสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มยิง เริ่มต้นมาคือเราชักปืนจากซองบรรจุเรียบร้อยนะ เราเล็งไปที่กล่องสีดำโดยตรงเลย เล็งไปตรงๆเลย แล้วก็ถึงเวลาไม่จับเวลาพอถึงเวลาให้เอาปุ๊บก็คือค่อยๆเดินไกลแล้วก็ยิงทีละนัดทำทั้งหมด5ครั้ง นะครับผมไม่จำเป็นที่ว่ากระสุนจะต้องอยู่ในกล่องสีดำขอแค่ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราจะเล็งที่กล่องสีดำเนี้ยทุกครั้ง ถ้าเกิดว่ายิงแล้วกระสุนตกมาตรงนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเล็งที่เดิมทุกครั้งมันจะอยู่ตรงนี้ 5 นัด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าการเดินไกลเรามีปัญหาหรือทุกอย่างยังไม่โอเค ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มกระสุนมันก็จะบาน แล้วก็รู้ได้ว่าโอเค เรื่องนี้เราต้องไปแก้ไขไปฝึกเพิ่มเรื่องนี้นั่นเอง อันนี้คือ drill แรก Trigger Isolate Drill ใช้ 5 นัดแรก นะครับผม ต่อมาอันที่ 2 จะใช้ชื่อว่าเป็น Presentation Drill Presentation Drill เนี่ยเป็น drill ที่ ถูกใช้ครั้งแรกโดยตู้แหลม โรนินแท็กติกเป็นคนเริ่มเอามาเล่น ก็คือเราจะเริ่มจากเป็นท่า compress ready ก็คือเป็นท่า จังหวะ 2 หรือจังหวะ 3 ในบางตำรา ก็คือท่าพร้อมยิงนั่นแหละ พอถึงเวลาเริ่มยิงปุ๊บก็ทำการชักปืน แล้วก็ทำการยิง 1 นัด เทียหนึ่งนัดไปที่เป้า การเล็งทุกอย่างเหมือน drill แรกเป๊ะๆเลย แต่ว่าเริ่มมาคือโอเคจาก compress ready ประทับยิงทำการเดินไกลยิง ก็ให้อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมทำทั้งหมด 4 นัดนะครับผม แล้วก็ต่อมาเราจะเหลือกระสุนอีก 6 นัดสุดท้าย เราจะใช้ drill ที่มีชื่อว่า control pair drill ก็คือเริ่มต้นจาก compress ready แล้วก็เริ่มทำการยิง ทีละ 2 นัดครับผมต่อเนื่อง ยิงนัดที่ 1 reset ทุกอย่างกลับมา นัดที่ 2 ประมาณนี้ รวมทั้งหมดเนี้ย15 นัด วัตถุประสงค์ก็คือ ไม่ว่ายังไงก็ตามเราจะเล็งที่ตรงนี้ทุกครั้ง ถ้าเราเล็งที่ตรงนี้ทุกครั้ง กลุ่มกระสุนถ้ามันไม่โดนตรงนี้เลย หรือถ้ามันลงตรงนี้ หรือ ตรงไหนก็ตามเนี่ย มันจะโดนตรงนั้นทุกนัด แต่ถ้ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยแสดงว่าโอเค มันยังมีบางส่วนที่ โอเค เราอาจจะบกพร่องไปบ้างก็ไปฝึกเพิ่มเอา อันเนี้ยข้อดีของตัวเนี้ยคือผู้ใช้สามารถที่จะทบทวนพื้นฐาน การยิงปืนของตัวเอง แล้วก็สามารถเจาะลึกได้ว่า หัวข้อไหนที่เราต้องการจะแก้ไข เราจะแก้ที่การเดินไกลไหม เราจะแก้ที่การเล็งไหม หรือจะแก้ที่การประทับปืนยิงไหม อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคนยิงแต่ละคน เดี๋ยวมาลองยิงกัน โอเคนะ
พร้อมแล้วมี15นัดอยู่ พร้อมใส่
เอา 15นัดใส่ได้ด้วยเหรอ
ได้เนี่ย ต่อตูด2นัด
ต่อตูดถึงได้15เหรอ
ต่อตูดได้15
ทำไมต่อตูดได้17วะแปลกว่ะ
11 มม.
โอเคเล็งที่เดิมเล็งที่เดิมอันที่สองยิง โอเคเล็งที่เดิมอันที่สามยิง ต่อไปอันที่สี่ยิง โอเคครั้งที่สอง โอเคครั้งที่สาม โอเคครั้งที่สี่ โอเค เมื่อกี้น่าจะดูรูถ้ากระสุนมันเริ่มลงมาเรื่อยๆจะเริ่มสะกิดได้เลยว่าไปเผลอดูรูกระสุนใช่ไหม
ใช่
โอเคไหม ต่อไป compress ยิง control pair ทีละ2นัด
2นัด
3ครั้ง
ได้จาก
ครั้งที่1โอเค
คอมเพส
จาก compress
ครั้งละ2นัด
ครั้งที่2เลยโอเคนะ
ครับผม
โอเคพร้อมยิง โอเค กลับมา compress กลับมา compress โอเคเล็งกล่องสีดำ
ครับ
พร้อมแล้วเอาเลย โอเคกลับมา compress กลับมา compress ไม่ต้องซีเรียส ยิง โอเคติดขัดแก้ไข
แต่ซ่อมเป้าอ่ะ โคตรล้ำอ่ะ
ดีจังเลยครับเสกสแตนของเป้าได้
ใช้ stand ส้ม
เขามี
ครับ วันนี้ก็ หลังจากใช้กระสุนปริมาณจำนวนมหาศาลนะครับ คือสำหรับผมก็ใช้ไปทั้งหมด
หนึ่งกล่อง
20 นัดฮะแล้วก็ยืมติดเพื่อนอีก คนละ 5 นัดฮะก็ได้ผลลัพธ์ที่ น่าสนใจแล้วก็เอาไว้ขิงคนอื่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะ
อันนี้คุณทำอะไรฮะ
แพ็กแมนเนี่ยเคยเล่นไหมแพ็กแมน
อันนี้เป็น mini challenge ที่เขามีความเข้าใจสูงมาก
แพ็กแมนแพ็กแมน
คือให้เอากรรไกรตัด
เคยเล่นปะ
ใช่ไหมฮะ
บอกว่าไกลตัดมันง่ายไป
เอามิโลเดินผ่าน
อืม
ตายมิโลตาย
อันนี้เห็นอันนี้คือเราไม่เอากรรไกรตัดเนอะจริงๆเป็นการเอาอะไรตัดครับพี่กิ้งเราทำอะไรฮะกับเป้านี้
เราใช้กระสุนตัดครับผม
พลังจิต
พลังจิตใช่
ครับ
ประมาณนั้นก็เป็น mini challenge ขำขันกันช่วงท้ายการฝึก
ปา
ประมาณนั้น
ซึ่งเอาจริงๆสุดท้ายคือการขิงกันเองนะฮะ
ใช่ครับผม
ใช่จริงครับผมจะเห็นทุกคนครับผมจะบอกว่าผมจะใส่ในใบสมัครงานเลยว่าผมยิงปืนจากกระดาษได้ เจ้าช่วยมันเยี่ยมจริงๆเลย คุณทำอะไรได้คะผมยิงปืนจากกระดาษได้ครับที่บ้านไม่มีกรรไกรหรือคะอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ตามนั้นแหละฮะ
ก็ตามนั้นนะครับ
อืม
แล้วจริงๆจริงๆเราก็ยังมีดิวเหลือนะครับ เป็นดิวของพี่จำแต่วันนี้ก็
หมดเวลาแล้วกลับบ้านดีกว่า
หมดเวลาแล้วครับ ก็พี่จำก็เรียนเชิญกลับบ้านไว้เลยครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่จ้ำที่มาร่วมเฟรมแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
แต่ก็สุดท้ายนี้ฮะก็
เหลืออีกดริลหนึ่ง
เหลือดิวหนึ่งคือเป็นการแลกเปลี่ยนเนอะคือชาวคามเราก็มีดิวสุดท้ายนะครับ ชื่อดิวว่าลุงกับป้าอีสานกันเอง
A few moments later.
นะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ดิวลุงกับป้าอีสานกันเองนะครับสำหรับ ดิวแรกนะครับ ก็จะเป็นข้าวหมูย่างครับผม ไงบ้างครับ
โอเคครับ
โอเคฮะ ก็อันนี้ ครับดิวที่สอง ต้มตำแต่ไม่เผ็ดเพราะมีคนไม่กินเผ็ด
ใช่
เออ ให้ยาว่าอยู่ถูกดี
อุ้ย มาแล้วของจริง
โอ้
นี่จะ jungle ตำ
อันนี้นี่คืออะไร จริงๆเมื่อกี้เป็นแค่อะไรนะเป็นแค่การ warm up เป็นดิว warm up อันนี้คือ ของแท้ ดิวที่สามอันนี้
กินนี้ลอยมาแล้ว
นะครับโอ้กินมาตรงนี้ โอ้คืนนี้ก็ร้อนเลยนะ เชิญครับ
ลุยเลย
นะครับ
ลุยเลย
ถ้าแบบนี้คนเริ่มกันนะมันพอ ว้าว แซ่บไปบอแซ่บบอ
ตัวนี้ไม่รอด
นะ
ตัวนี้ไม่รอด
ตัวนี้ไม่รอดแน่
drill ต่อมานะครับ เป็น drill ที่มีความสำคัญมากของร้านนี้ นั่นคือไก่ทอด
งา
ใช่ครับ เดี๋ยว drill นี้ยกให้กับพี่จ้ำเลยครับ
สุดยอดครับไก่ทอด เฉียบ
พี่จ้ำลองโชว์กินไก่ทอดครับ สุดยอดเลยครับ
โอ้
เป็นไงบ้างครับแรปดิแรปดิ
มาร้านลุงกับป้าอีสานกันเองเนี่ยพลาดไม่ได้เลยไก่ทอดงา สั่งจานเดียวไม่เคยพอ
เพราะอะไรหมด
หมด <laughs> พวกมึงกินกันโหดเหลือเกิน
ไม่ใช่ให้น้อยให้น้อย ให้เยอะนะ โอเคครับต้องขอบคุณพี่ไวกิ้งนะครับสำหรับวันนี้ครับ
พี่จำมีอะไรจะกล่าวไหมครับ
ยัง ไม่เป็นไรผมว่าตัดตรงนี้เดี๋ยวผมตัดนี้ดีกว่า
เก็บนี่เก็บ
เก็บกดอ๋อเก็บกด ผมว่าตัดเนี้ยแหละ